Anywhere I can go.
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Mansome Public Studio นะครับ ที่สยามสเคปนะครับ มาส่งน้องอาร์ตนะฮะ มาลองสมัคร cast เล่นๆนะฮะกับนายแบบของแมนซัมครับ เขารับกัน แปดสิบ คนนะ เดี๋ยวลองดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงแล้วจะเข้ารอบไหมนะครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้มาส่งอาร์ตนะครับ ก็มาถึงที่สยามสเคปแล้ว ตอนนี้เขากำลังรอลงทะเบียนกัน คนสมัครเยอะมากนะฮะแมนซัมเขาให้ทำอะไร
ลงทะเบียนมั้ง
ลงทะเบียนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้ลืมครับอ่ะตอบ
ลองซ้อมดิ ถ่ายรูปทำไง ยังไง เนี่ยเหรอ แมนซัม โชว์ผลิตภัณฑ์ด้วย โชว์ผลิตภัณฑ์ด้วย ถ่ายรูป ห้า สี่ สาม สอง ตื่นเต้นไหม
อืมหน่อยอยู่ตอนนี้
<laughs>
แบบเออขยับเข้ามาหน่อย
ตอนนี้ยอดลงทะเบียนโอ้สามสิบผ่านไปแล้วสิบเก้า
แล้วก็ วันนี้ห่างแถวมาตรงนี้ได้ไหมครับ
ต้องการอีกหกสิบเอ็ดนะครับยอดวันนี้
ห่างแถวตามตามตามพี่มาต่อต่อต่อพี่มา
เป็นแมนซัมคอลลาเจนนะครับ สองพัน มิลลิกรัม
ตอนนี้ได้อะไร ได้คิว อันนี้คือคิวที่อะไร ร้อยสี่เลยเหรอ โอ้ ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้ว โอ้ คนมาลงทะเบียนร้อยหกสิบเก้าคน ตอนนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดสิบสาม เหลืออีกเจ็ดคนครับ เขารับแปดสิบคน
A few moments later.
ตอนนี้ต้องการอีกหนึ่งนะครับ ใกล้จะครบแปดสิบคนแล้วด้วย จบได้แล้วได้ครบแล้ว ตอนนี้ครบแล้ว แต่คนยังไม่ได้ถ่ายอีกเพียบ
และเป็นเกสเซตสวัสดีครับผมขออนุญาตสวัสดีครับวันนี้เราใช้ background เคยเคยไหมฮะนะสวัสดีครับ
เยี่ยมเลยโอเค
ข้างหลังก็จะทำงานส่วนเราก็อยู่ด้านหน้า
อ่ะอย่างน้อยๆก็ถือว่าจะได้เป็นกำลังใจ
ครับ
อยู่เป็นเพื่อนกับน้องๆเดี๋ยวนะอันนี้
ดีครับแล้วมองกล้องที่นึงหน้าข้างดีนะครับมีหน่อยเหลือบมองกล้องได้ครับ
บิดตัว บิดตัวอ่าอ่าอ่า
ดีครับอ่า
อย่างงองอตัวเยอะ
ยืดตัวเอาใหม่ใหม่ relax ใหม่ relax ใหม่ใหม่ทั้งขาด้วย เอาใหม่เซตใหม่เซตใหม่ครับโอเคหนึ่งสองไป ดีครับอ่าไปเรื่อยๆเลย ดีครับหน้าตรงก็หล่อ ดีได้เลยไป ตัวอ่า ตรงหน้าลง ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ครับฝั่งนี้มาขยับเก้าอี้หน่อยนิดนึงครับ โอเคครับมาเลย โอเคครับมาหนึ่งสอง มองขาฝั่งนี้นิดนึง ดีครับหนึ่งสอง ดีจ้ะ ดีหนึ่ง ดีผมหน้าลงผมหน้าลงโอเค ดีครับหนึ่งสองป้า หนึ่งสอง ดีครับ ผมหน้าลง ดีครับหนึ่งสอง ดีหนึ่งสอง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ยุกโด Korean Premium Grill Buffet สยามสเคปชั้น สาม ครับ ครับ ทานแบบยุกโดยิ่งอร่อยขึ้นนะครับ มีหมูสามชั้นรังผึ้ง หมูสันคอ pork chop หมูหมักซอสคันจัง หมูหมักซอสโคชูจัง หนังหมูผัดโคชูจังนะครับ ลองชิมดู อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร อ่า ข้าวปั้นสบาย อืม ไม่รู้อร่อยหรือหมูอร่อยเนาะ อันนี้เลยนะ ต๊อกบกกี อันนี้เป็นหนังหมูครับ อืม ดีนะอ่ะเอาแซ่ ดีเลย อันนี้อร่อย อืม อ่าซัมจัง นี่เลย แล้วก็นี่มันจะเป็นกิมจิค่อนข้างชิ้นใหญ่เลยนะนะ แล้วพริกด้วยไหมนี่พริกดองเกาหลีเอาไปเลยคำนี้ อืม ดีมาก พริกดองไม่เผ็ดเลยครับอร่อยแล้วเข้ากันมากกับตัวหมูสามชั้นปิ้งสุดยอด อ่าอีกคำหนึ่งนะครับเมื่อกี้เด็ดมากอันนี้สามชั้นไปแล้วจิ้มกับ ซัมจังอันนี้เป็น ก้านกระเทียมนะที่เราไม่ค่อยเจอร้านอื่นนะจะเจอที่นี่นี่ ใส่ไป ก้านกระเทียม แล้วก็นี่แหละอันนี้ของเด็ดเลยนี่พริกดองเกาหลีไม่เผ็ดอย่างที่คิด อร่อยด้วย มาแล้ว อืม ตัวก้านกระเทียมอร่อยนะเด้งดึบหนึบหนึบ อืม ครั้งแรก อร่อย หนึบหนึบหนึบอร่อยมาก เนี่ยพริกดอง ไม่เผ็ดอย่างที่คิด อ่ะชิมดูนะ อืม เปรี้ยวเค็มนิดหน่อยไม่มากแต่อร่อย ไม่เผ็ดเลย อืมมาที่นี่นะคนจริงนะพริกดอง อันนี้รู้สึกจะเป็นอ่าต้นหัวไชเท้า โหหนึบมาก เป็นเครื่องเคียงที่อร่อยมากที่นี่มีเครื่องเคียงเยอะนะอร่อยด้วย มาที่นี่ต้องตำนะห้ามพลาดทุกอย่างเลย อันนี้เป็น ต้นหอมกิมจิต้นหอม อืม เค็มแต่อร่อย อันนี้จะเป็นเอ่อต้น หัวไชเท้าหัวไชเท้าเล็กๆนี่ อือหือ ถูกใจคนชอบกินผัก ไลค์รัวๆๆมาลองกันที่รามยอนนะครับกินกับสามชั้นนี่ อือหือ มันใช่เลยถูกต้องที่สุดถูกต้องที่สุด อืม ฟินเวอร์ ดีอันนี้ดีมาก อร่อยเป็นรามยอนแห้งๆไม่เผ็ดมากนะคนนี้อืมอร่อย
ถ้าเป็นเนื้อเนาะ
เส้นแบบหนึบมาก กินกับหมูสามชั้นอ่ะโคตรเข้ากันเลย อืม มาแล้ว อืม ฟินมาก มาลองแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มนะครับจะเป็นเนื้อหมักซอสอะไรนะซัมจังนะ อ๋อ <laughs> เนื้อหมักซอสคันจังอ่าตัวนี้นะลองดู อืม เนื้อดีมากนิ่ม
นุ่มมาก
นิ่มนิ่มแบบนุ่มแบบ นุ่มละลายในปากอ่ะเดี๋ยวแบบ หมักมาแบบอร่อยเลยจริงๆไม่ต้องจิ้มก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครชอบจิ้มก็จิ้มไปแล้วกินกับเครื่องเคียงนะ เออเนาะมันหวานๆเค็มๆจริงอร่อยจริง ดีดีเนื้อที่นี่ดี มาลองดูอันนี้มั่งเป็นต๊อกนะครับน่าจะเป็นของหวานปะ อืม ก็หวานนะแต่หวานแบบ มีความเปรี้ยวนิดนึงอาจจะเปรี้ยวจาก ซอสน้ำส้มหรืออะไรสักอย่างแต่หอมงาอืมมันมีงาด้วยอร่อย อืมตอนแรกนึกว่าเป็นของหวาน กึ่งหวานกึ่งคาวนะอร่อยดีหนึบ อ่าเจ้าของร้านมาตัดเนื้อให้เราด้วยครับตัดหมูนะฮะ เจ้าของร้านเป็นคนเกาหลีนะครับ original แท้ๆเขาบริการหนึ่งที่นะครับทุกโต๊ะด้วย โอ้โหด้วยความ professional โอ้สุดยอดจริง นี่ครับ มาลองดูออบุกนะครับแล้วก็จะมีซุปสาหร่ายแล้วก็ซุปกิมจิ นี่คือซุปสาหร่ายของร้าน อืม อร่อย รสดีนะ อูมามิกลมกล่อม นัวๆแต่แบบไม่ได้เค็มมากครับ อ่าซุปกิมจิ ใส่หมูสามชั้นด้วย ว้าว อืม ให้ตัวนี้สดชื่นนะ ไม่ได้เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่ได้เค็มมาก หมูเป็นคำๆอ่ะอร่อย
คุณรอเจอ
กินกับข้าวสวยนะข้าวเปล่าเขามีข้าวผัดข้าวผัดกระเทียมด้วย อืม อร่อย ลองเอาบุกนะ อืม
คืออร่อย
อืมดีนะอันเนี้ย เป็นลูกชิ้นปลาอันนี้มันสอดไส้ชีสเลยนะเห็นชีสปะเยิ้มๆอ่ามีชีสข้างในด้วย อืม อร่อยตัวมีชีสอร่อยมาก อันนี้ลูกชิ้นปลา
เครื่องเคียงคือแบบ
อ่าเครื่องเคียงอร่อย
อืมไอ้ตัวนี้อร่อย ตัวนี้ดี
แต่นี่หมูน้อยพี่อาร์ตหมู
อืมอร่อยนะ หมูสามชั้นนะครับลองดูอ่า อันนี้คือ ซัมจางเขาบอกนี่ต้องกินกับอันนี้ด้วย หอมใหญ่สไลด์และที่ขาดไม่ได้คือตัวพริกตัวนี้พริกดองเกาหลี แล้วก็ตามด้วย กิมจินิดนึงเพิ่มความเปรี้ยว ได้โอ้โหคำใหญ่มาก อืม เป็นไงบ้างกับร้านยุกโด
อร่อยเครื่องเคียงเยอะมาก
อ่าชอบอะไรเป็นพิเศษ
นี่เลย
ตัวไหนเอาบุกเหรอ
โอเด้ง
อ๋อโอบุกโอบุกโอเด้งอ่าใช่ มันมีตัวที่มันมีเป็นชีสเนาะลูกชิ้นตัวเนี้ยใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่คือตัวนี้แหละ
เยิ้มๆเลยอร่อยมากใช่น้ำซุปก็ดี
อร่อยทุกตัวเลย ใช่ เทียบกับอ่าที่เราสั่งได้เลย
อืม
อร่อย
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้แตก
โอ้โหมาตรฐานสูงมากให้แปด
ให้แตก
อ่าชีสแตกในปาก
เพราะน้ำจิ้มเหมือนที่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 นั่นอะจะอร่อย
เออลืมบอกไว้ว่าที่นี่เขามีอ่าอะไรนะถุงคลุมผมให้ด้วยนะกันเหม็น เออใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เออ อันนี้เป็นรามยอนนะครับสั่งพนักงานใช่ไหมแล้วเขาก็ทำมาให้เป็นแบบแห้งนะครับ
นี่ แซลมอนดี เอาแล้วนะ
อืม ซูดซูดซูด โอ้โห อืม โอ้โหเป็นไงบ้าง
อร่อยเข้มข้น
อันนี้ชามที่สองใช่ไหม
ชามแรกแบ่งกินนิดนึง
เออ
อืม เส้นหนึบมาก อร่อย
คำสุดท้ายโอ้โห ซูด ระหว่างที่เรากินอยู่นั้นเราเจอดารา ปึ๊บ นี่เลยเราเจอดาราแอบมองเรากินอยู่ฮะอยู่ฝั่งนู้นเลยฮะน้องโค้ดกับน้องเจมีไนน์ ที่นี่น้ำเปล่ายี่สิบบาทนะครับส่วนถ้าเป็นน้ำอัดลมก็กดฟรีได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องดื่มอื่นก็คือนี่เลยตามราคานี่เลย
ไอ้เครื่องดื่มมันเนี่ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อหนึ่งแถมหนึ่ง น้ำองุ่นบงบง ชิคาเยแล้วก็น้ำลูกแพรนะครับหนึ่งแถมหนึ่ง ครับสำหรับบุฟเฟ่ที่นี่นะครับยุกโดนะครับอยู่ที่สยามสเคปนะครับชั้นสามนะฮะราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะถ้าเน็ตแล้วอยู่อยู่ที่คนละสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะฮะใครสนใจมาตำกันได้นะฮะอร่อยมากนะฮะห้ามพลาดกับเครื่องเคียงเยอะมากอร่อยอร่อยละลานตาแบบว่ากินแบบจุกๆอ่ะส่วนหมูเนื้อของเขาโอเคเลยนะครับอร่อยมากๆด้วยนิ่มนะลองดูลองมาทานดูนะครับอร่อยจริงๆเดี๋ยวเราไปต่อครับ
เก้าแปดเก้าแปดสี่ท่านนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดบาทค่ะ
พอจ่ายเงินเสร็จเขาจะให้เป็นถ้วยมาเติมไอติมเอ้ยมากินไอติมเนาะ
จีศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดท่านไม่ขออนุญาตข้ามนะคะ
ใช่ไหม <laughs> นะจ่ายเงินเสร็จเขาก็ให้ถ้วยมาตักไอติมนี่ข้างหน้าร้านเลย
จีศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อ่ะ อัตราส่วนนี้บอกว่าเขากะไว้แล้วนะถ้วยหนึ่งได้แค่นี้นะ
ออกมาแมกหนึ่ง
เออ อ่ะรีวิวสิอร่อยเปล่า
อร่อยมากเลย
ยังไม่ได้กิน <laughs> โอ้โหเป็นไง เป็นไงบ้าง
ไอศกรีมอร่อย
เอออร่อยคือหวาน
อร่อยคืออร่อยอ่ะ
อร่อยคืออร่อย
เนี่ย ลอง
อ่ามาลองดูกัน อืม เป็นน่าจะเป็นนมฮอกไกโดหอมมาก อืม อร่อย ข้นมาก ล้างปากได้ดีเลยอร่อยครับเป็นไงบ้างหลังจากที่ประกวดเสร็จแล้ว
ยมหน่อยยมก่อนยมนานแล้ว
ยม <laughs> รอทั้งวันมาตั้งแต่เช้า
เออยม
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อนะครับเดี๋ยวรอดูนะฮะ <laughs> วันนี้ยังไม่หมดวัน
ตื่นเช้าคือได้กินหนอนก่อน
ได้ได้กินหนอนก่อนอะไร เขาเอาไปแดกแล้ว <laughs> เฮ้ยงงมากเลย รับแปดสิบคนไอ้เราก็นึกว่ามากี่คนแล้วคัดเอาแปดสิบคนอะไรเงี้ยที่ไหนได้
หาจ้า
ไม่คัดเลย
แล้วใคร
คือมาถึงก่อนอ่ะแปดสิบคนได้หมดเลยเอองงมาก
แล้วอะไรคือการคัดตัวงงว่าใครมา
<laughs> เออการคัดตัวคืออะไรใช่ไหม นี่แหละหน้าที่ผู้จัดการหนึ่งวัน เข็นรถด้วย <laughs> ทำ ทำทุกอย่าง <laughs> เออ สุดยอดจริงๆเลยวันนี้ผู้จัดการดีเด่น จากสยามสเคปแล้วก็มาบุญครองมาที่ เมเจอร์รัชโย วาร์ปมาที่เมเจอร์รัชโยนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูหนังกันเนาะหลานม่า อยากร้องไห้
Three hours later.
เป็นไงบ้างดูหนังจบแล้ว เฮ้ยร้องไห้ไหมคะดูซิ <laughs> ไหน กี่รอบร้องไห้กี่รอบ ร้องไห้กี่รอบ
โอ้ยหลายรอบแล้ว
ฟึดฟัดฟึดฟัด จะลองเยอะ ร้องไห้
โอ้ยเหลือพ่อเหลืออะไรเหรอ
กี่รอบ จะเหลือเหรอ ร้องไห้เรียบร้อย โอ้น้ำตาลืนเออหนังดีมาก หนังดีมากนะครับบิลกินกับ คุณยายอุสาเล่นดีมาก มาดูกันเยอะๆนะน้ำตาลืนเลยเมื่อกี้ ร้องไห้กันเต็มโรง ครับสำหรับวันนี้นะครับสนุกมากนะครับทั้งวันเลยครับ one day trip ของเรานะครับใครที่ชอบแบบนี้นะครับคอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Happy Birthday ของเราด้วย
อย่าลืมไปดูนะ
อย่าลืมไปดูด้วยนะฮะเรื่องนี้นะครับเชียร์เต็มที่เลยนะหลานม่าใช่ไหมถึงจะบอกว่าเอามา หลานม่านะอ่าโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Let's try them all.
Happy birthday.